สวัสดีครับ อาจารย์ใหญ่ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผม มาพบกับผมเช่นเคยครับ ผมพลนกเขาใหญ่เมืองฝางนะครับ และ FC ทุกท่านครับผมสวัสดีตอนเย็นด้วยนะครับ ของวันอังคารนะครับ วันนี้กับผมมีโอกาสได้ไปชมนกนะครับ ชมนกหลิวตันอกล่องนะครับ เป็นนกฝึกต่อครับของน้องชายครับ ที่ผมเคยไปทำคลิปด้วยหวังแล้วนะครับ เคยไปต่อสายภูเขาอำเภอชัยปราการนะครับ ที่อาจารย์ท่านเคยน่าจะหานอยู่นะครับเพราะว่าดอยน้ำพุจิมไปนะครับ ผม วันนี้โอกาสครับ ผมก็มีโอกาสได้ไปชมนก น้องบ้านอยู่ที่บ้านน้องเขานะครับ เพราะว่าที่นั่นมีนกดีเยอะ น้องบอกเลยนกที่บ้านเขามีนกดีเยอะของดีเยอะมากเลย เป็นนกหลิวสมมติจะเป็นนกหลิวครับนกหลิวเยอะมาก ผมบอกเลยแกชอบเป็นนกหลิวตันเยอะ หลายตัวนะครับ แต่ที่ผมแบ่งมานี่จะเป็นนกหลิวหลิวอกล่องนะครับ แบ่งราคาคนกันเองนะครับ แต่ว่าผมจะส่งให้กับพันโทนะครับ พันโทที่อยู่อุบลราชธานีนะครับ คือแกขอผมมาตั้งนานละแกอยากได้นะครับ อยากได้นกหลิวอกล่องอย่างเงี้ยครับ เลยผมก็หาคือว่าผมหาจนได้นะครับ หาราคาแบบคนกันเองราคาหลักร้อยอย่างเงี้ยครับ ราคาแบบไม่ถึงพันอย่างเงี้ยครับ คือหาให้แกนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็เลิกงานช่วงเวลาประมาณ5 โมงตอนนี้5 โมง 5 โมง 5 นาทีนะครับก่อนเดินทางไปถึงก็ประมาณ5 โมงครึ่งพอดีนะครับ เพราะว่าผมจะแวะเติมน้ำมันก็รับกดสตังค์ด้วยนะครับ กดตังค์ข้างทางด้วยครับ เพราะว่าจะไปเอานกนะครับผม เพราะว่าผมเตรียมกรงไว้อยู่หลังรถนะครับเนี่ยที่มีผ้าคลุมนะครับผม โอเคครับ อาจารย์ท่านเราเดินทางเลยครับผม ครับตอนนี้ก็ผมได้เดินทางใกล้มาถึงนะครับ ตอนนี้กำลังกลับรถนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมหลงครับ <laughs> หลง เมื่อกี้ผมหลงซอยครับ ผมเข้าผิดนะครับ เมื่อกี้นะครับ ผมไปเข้าอีกหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าวันนั้นผมมาแค่ครั้งเดียวอ่ะแล้วผมก็วันนั้นผมขับรถเครื่องมาครับเนาะขับรถจักรยานยนต์มาครับ มันเป็นคือว่ามันเป็นอีกซอยนึงนะครับวันนั้นนะครับ เออต้องกลับรถนะครับ <laughs> กลับรถใหม่เพื่อหาทางเข้าบ้านนะครับ ตอนนี้ครับนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเส้นทางเข้าบ้านน้องเขานะครับ ห่างจากนี้เข้าไปแหมประมาณ1 กิโลนะครับ เข้าไปนะครับ ครับเดี๋ยวผมใช้กล้องหลังนะครับผม นะครับ เราจะผ่านโรงเรียนนี่ครับ โรงเรียนชัยปราการไปก่อนนะครับ จะผ่านป้ายสีเหลืองๆนี้นะครับ ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ จะสั่นๆหน่อยครับผม ครับเราจะผ่านนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมจำได้ว่า ผมเคยเลี้ยวข้างหน้านะครับ จะมีตลอครับซอยบ้านน้องเขาบอกเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวก่อนครับผม เพราะว่าซอยน้องเขาจะอยู่จะนี่นะครับ บ้านใหม่หนองบัวนะครับ ถ้ำนะครับ เข้าซอยนี้ครับผมบ้านน้องนะครับ ก็เข้าไปอีกประมาณ ตอนนี้ประมาณ เข้าไปแห่งประมาณกิโลครับประมาณนั้นแหละครับเข้าไปครับ หวังว่าจะถูกซอยครับผมเพราะว่าวันนั้นผมมาแค่ครั้งเดียวนะครับก็เลยผมก็งงๆอยู่ครับ วันนั้นว่าผม น่าจะใช่ <laughs> น่าจะใช่แล้วครับเพราะว่าวันนั้นผมจำได้มีทุ่งนาเนี่ยเข้ามานะครับ มันบางทีเราก็ลืมได้นะครับเวลาขับรถมาไกลๆอย่างเงี้ยครับเราก็ลืมได้อยู่ครับ นะครับ เราจะขี่ตามซอยนี้มาแล้วจะมีทางสามแยกมานะผมเคยเข้าไปดูนกในซอยนี้ครับที่สามแยกนี่นะครับเพราะผมจำได้แล้วครับนะครับ ทางลาดชันเนี่ยนะครับขึ้นดอยอ่างขางนะครับ แล้วครับผมโทรหาน้องเขานะครับเพราะว่า น้องเขาอยู่ไหนครับตอนนี้ครับ สรุปนะครับหลง <laughs> หลงเช่นเคยครับ แล้วให้น้องเขามารับนะครับผมไม่รู้ทางเข้าบ้านคือผมจำได้แค่คร่าวๆนะครับ <laughs> เนี่ยครับคือชีวิตคนจรคนหานกให้ลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับที่บางทีเรามานานๆทีมาค้างเนี่ยครับเราก็ลืมนะครับ เคยมาครั้งเดียวนะครับตอนที่ว่าผมที่น้องเขาแบ่งพะเนียดไปให้นะครับแบ่งพะเนียด ชานเดียวนะครับ เป็นพะเนียดชานเดียว แบ่งให้ผมใช้นะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวให้ดูครับผมน้องก็แบ่งให้ฟรีๆคือว่าไม่เอาสตังค์ครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาเอานกน้องนะครับผม ครับผมก็คิดในใจเฮ้ย มันใช่หรือเปล่า <laughs> มันใช่หรือเปล่าใช่ที่นี่หรือเปล่า เนี่ยครับ ผมก็คิด ใช่มั้ง <laughs> ผมว่า จะรอครับรอ ตอนนี้รอครับรอให้น้องเขามารับครับ เพราะรถผมจอดอยู่ข้างทางครับเราจะหาที่จอดยากครับตอนนี้ครับเพราะว่าจะเข้าหมู่บ้านครับตอนเย็นๆนี้รถเยอะมากครับ ที่นี่รถเยอะมากครับเพราะมันเป็นหลายหมู่บ้านครับ เป็น เนี่ยครับเจ้าของมารับครับ <laughs> น้องเขามารับนะผมไปไม่ถูกผมหลงผมเข้าผิดซอย ผมเข้าผิดที่ <laughs> ผมว่าผมจำได้คร่าวๆครับวันนั้นนะครับ น้องขับรถไวมากครับ ผมเข้าอีกซอยนึงครับที่จริงอ่ะก็ต้องเข้าซอยนี้ นะครับต้องเข้าซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้ผมเข้าผิด ผมต้องเลี้ยวนะบ้านน้องอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ จะหาที่จอดได้หรือเปล่านะครับรถนะครับ นะครับ บ้านน้องจะอยู่ข้างๆนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับนกอีกตัวนะครับ ที่น้องจะแบ่งครับ ฟังครับ ฟังเรียกนะครับ นะครับ นะครับนี่ดูหลังกรงนี่นะครับ มันตื่นผมนะครับแล้วผมมาถึงนี่มันตื่นผมหน่อยครับเพราะว่าเป็นคนต่างถิ่นต่างหน้านะครับ เลยจะไม่ค่อยขันครับถ้าจุดครูนี่ครูก็เป็นนกฝึกต่อนะครับ น้องว่าจะแบ่งประมาณ1,500นะครับนกตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย ให้น้องถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับ อีกทีนะครับ นกตัวนี้นะครับ นกน้องบานเยอะเยอะมากครับ นกนี่นะครับ เป็นนกหลิวครับหลิวตันเยอะครับตอนนู้นน้องก็บอกว่าจะส่งครับ ส่งไปราชบุรีครับ ตัวผ้าสีชมพูนู่นนะครับ นกหลิวเยอะมากครับบ้านนี้ครับ แต่สามก๊กไม่มีครับผมยังไม่เห็นครับ อันนี้ก็กรงว่างครับ แต่ผมเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ ผมอยู่ใกล้ไม่ได้นะครับ นกเยอะครับนกบ้านนี้เยอะมากครับ นะครับ ครับ ผมจะเข้าใกล้เขาจะตื่นอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าเป็นคนต่างถิ่นนะครับ นะครับ นกเยอะครับที่นี่นะครับ อาจารย์ถ้าท่านใดเพื่อว่าอาจารย์ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทร Facebook ไว้ให้นะครับ ขึ้นหน้าคลิปให้เลยครับ ผมก่อนหัวคลิปเลยครับ แล้วก็ผมจะพิมพ์เบอร์โทรไว้ให้นะครับ นกเยอะที่นี่ครับเป็นนกหลิวครับหลิวตันเสียงกลางเสียงใหญ่มีหมดครับ เป็นนก คูอ่างกุกเดียวคูอ่างก็มีนะครับ ผมเผื่ออาจารย์ท่านสนใจนะครับเดี๋ยวผมเอาไปดูหน้าบ้านครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่บนนี้นะครับ เป็นนกคารมนะครับคารมจัดนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านนะครับ ผม อันนี้ผมก็จะมาเอานกหลิวครับ
สาร
ฮะ
ซื้อเข้ามา
เท่าไหร่
หลายหลายอยู่
ตัวเมียรู้อ่ะ
พวกจะเอาอยู่วันนี้วันสิ้นเดือนนี่วะ
นี่ดีนะครับนกตัวนี้นะครับ สู้ดีขนาดครับ
มันเป็นนกเก่า
นกเยอะครับบ้านนี้นกเยอะนกหลิวเยอะนะครับ นกกระหลิวหลิวนะครับส่วนนกกระหลิว นี่ก็น่าจะเป็นนกคารมนะครับ นี่แบ่งอะไรนะ แบ่งอะไร
เนี่ย
อยากรู้ราคา
อันนี้เอาไปส่งเขาไป
นะครับ อาจารย์ถ้าจะสนใจนะครับ ติดต่อมาครับสองเท้านะครับผม สองเท้าราคานี่ยังไม่รวมส่งนะครับ ถ้ารวมส่งก็ประมาณ2,500 2,600ครับประมาณนี้แหละครับ ราคาครับ กี่กุก
เป็นนกหลิวหน้า
อ๋อหลิวหน้านะครับผม ตัวสวยนะครับ แต่ผมเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ เนี่ยนกดิ้นนะครับ
นี่ไม่ไอ้หลิว ไอ้หลิวนั่นมันไม่ค่อยดีว่าตายไปเลย
นี่ครับที่น้องบอกมาจ้าครับแกต่อได้เมื่อวันก่อนครับแกบอกว่า <coughs> น่าจะเป็นนกใหม่นะครับแกบอกผมบอกว่าครับเป็นน่าจะเป็นนกคูอ่านนะครับเป็นนกคารมนะครับ แต่ไม่รู้ว่ากี่กุกนะครับไอ้นกขาวนะครับที่ว่า นะครับแกใส่นี่ครับแกต่อได้มา นกสีขาวนะครับ
นี่บอย
นะครับอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับผม สนใจตัวไหนก็ทักมาเลยครับ
มีครูก้อนไหมผ้าเทาอะ
ที่ไหนครูก้อม
ผ้าเทาอะ
อ๋อผ้าเท้านี่เหรออ๋อเมื่อกี้เหรอครูเมื่อกี้นะได้ยินไหม น่ะ ครูก้อมนะครับตัวนี้ครับตัวนี้ครูก้อมครับตัวนี้ครับเนี่ยครูก้อมครับ
นกมันเยอะนกต่อมัน
ริวหน้านะครับครูก้อมนะครับ นี่ครับ โอ้ บ้านนี้มีทีเด็ดเยอะมากครับผมบอกเลยน้องเขา เยอะกว่าบ้านผมนะครับ วันนี้ก็ได้เจอแต่ของดีๆนะครับผม นะครับอันนี้ก็นกริวนะครับ อันนี้สองกุ๊กครับที่ผมดูเมื่อกี้นะครับ สองกุ๊กนะครับเพื่ออาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาหาผมได้นะครับ นกเยอะมากครับผมก็ดู ไม่เหมือนหรอกครับวันนี้ครับพูดถึงนะครับ แต่ริวนี่เสียงพ่ออยู่ครับ
มีอ่างนะจาน
นี่ครับอีกตัวครับที่น้องจะแบ่งครับตัวนี้ ขายอยู่ 1,500 นะครับ 1,500 มันรวมส่งครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ว่าน้องแกจะขายอยู่ครับนกตัวนี้ครับตัวผ้าละลายนะครับ ขายทุกตัวครับนกที่บ้าน แบ่งทุกตัวครับ ราคามีตั้งแต่
อ่างจาน
หลักพันขึ้นครับ ครับสวกครับนกตัวนี้ครับ ดุดันมากครับ โอ้ย ครับ เดี๋ยวเราดูอีกตัวหนึ่งครับผม ที่ตัวที่ผมเอาไปครับ
เอาผ้าดำนะ
นี่นะครับตัวนกที่ผมจะเอากลับบ้านนะครับ ตัวนี้นะครับนกของพันโทสุรศักดิ์ครับผม นกถ่ายขนนะครับ นี่ครับหลิวครับ ตัวนี้ก็หลิวที่จะหมอไปนะครับนกหลิวนะครับ ยังหน้ายังถ่ายขนอยู่นะครับ แต่ผมชอบตัวนี้นะพูดถึงนะ ชอบน้ำเสียงมันดีครับ เสียงออกนุ่มๆหน่อย นะครับ เจ้าของก็จะถูกใจขนาดนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เสียงก็ตามคลิปนะครับ เป็นนกเสียงใหญ่นะครับ ตัวที่ผมเอามานะครับ เป็นหลิวนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ อาจารย์ทุกท่านอย่าลืมกดติดตาม subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมไปทำคลิปใหม่ๆเรื่อยๆครับผมครับสวัสดีครับ